สวัสดีครับ เจ้าถิ่นท้าให้ลองครับ นี่คือจังหวัดพิษณุโลกครับ สะพานพระราชวังจันทน์ ตอนนี้เป็นทุ่นปล่อยเรือแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิษณุโลกประจำปี 17-21 กันยายนนี้นะครับผม สะพานพระราชวังจันทน์ จังหวัดพิษณุโลกครับผม นี่คือแม่น้ำน่านนะจ๊ะ พระราชวังจันทน์ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร ตรงข้ามทุ่นปล่อยเรือก็จะมีนี่นะครับ เรือกู้ชีพ แล้วก็กู้ภัยนะครับ มาชมได้ตรงฝั่งนี้ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ พอเราดูคนการแข่งเรือนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น วัด ฝั่งศาลากลางนะครับ ร้านค้าก็เปิดจำหน่ายกันครับ ไปชิมไปช็อปกันได้นะครับ ปีนี้จังหวัดพิจิตรไม่ได้จัดครับ สนามหลวงไม่ได้จัดเลยครับผม ท่านมาเที่ยวตรงด้านในนี้จะจอดรถไม่ได้นะครับ รถจะติดมากครับ แล้วก็เนี่ยฮะ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่า นี่ฮะ ร้านข้าวเม่าซิกเนเจอร์ เที่ยวงานก็มานมัสการหลวงพ่อพุทธชินราชกันก่อนนะครับทุกคน โพธิ์ต้นใหญ่ๆ นี่ก็จะมีห้องน้ำบริการนะครับ นี่ฮะ โบสถ์หลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโต วิหารอรรถรส ถ่ายรูปสวยงามครับ สถานีกรมศิลป์พัฒนาแล้ว กลับนะครับ เที่ยวงานกันฉ่ำใจ ช้อปปงช้อปปิ้งข้างในกันนิดหน่อย แล้วก็จะกลับไปซื้อของฝาก จะกลับบ้านกันก็นี่แหละ ศูนย์จำหน่ายของฝาก สินค้าโอท็อป สินค้าพื้นบ้าน และศูนย์อาหาร อาคารร้านค้าครับ ด้านหลังครับผม มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ สะอาดครับผม ก็เป็นอาคารร้านค้าที่โรงเรียนจากกันบุญ แล้วก็วัดนางพญานะครับ ข้างกำแพงวัดใหญ่ จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยใกล้กันก็คือวัดใหญ่ วัดนางพญา วัดราชบูรณะ ก็มานมัสการได้ แล้วก็มากราบพระนางพญาจำลองครับ สีทองอร่ามนี่ด้านซ้ายมือ ติดถนนใหญ่มิตรภาพครับผม จังหวัดพิษณุโลกครับ เจ้าถิ่นจังหวัดพิษณุโลกท้าให้ลองมาเที่ยว ก็มาจอดรถกันได้นะครับ ถ้ามาเที่ยวงานแข่งเรือยาวจังหวัดพิษณุโลกปีนี้ก็ยามค่ำคืนครับ มันจะมีอาหารขายแล้วก็รำวงย้อนยุค สะพานประดับไฟสวยงามครับ แล้วก็วัดราชบูรณะก็เป็นที่จอดรถได้อีกแห่งหนึ่งครับ แล้วก็เดินข้ามมีทางลอดอยู่ด้านโน้นครับ เดี๋ยวพาไปดู รถเสร็จก็เดินมาอย่างเงี้ยครับ บนฟุตบาทวิถีเราก็จะมีทางลอดใต้ท้องสะพานนเรศวรนะครับ ป้ายบอกเดินข้ามถนนโปรดใช้ทางลอดใต้สะพาน 17 เป็นวันแรกครับผม ก็มาชิมช็อป แล้วก็เดินเที่ยวกันครับ งานสีสันกลางคืนครับ เรือแข่งกลางวันครับผม รถเยอะหน่อยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นเมืองหลวงอีกเมืองนะครับ อยู่ใจกลางสะดือประเทศไทยครับใจกลางประเทศไทยด้ามขวานทองนะ ก็ ทางผ่านหลายจังหวัดครับพิษณุโลกมาพักกันแล้วเที่ยวแล้วก็มีสุโขทัยครับอุทยานเมืองเก่า แล้วก็เพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์ผ่านหมดครับไปอุตรดิตถ์ได้ด้วยครับขึ้นเหนือได้ด้วยครับ ค่ำคืนครับประดับไฟสวยงามครับสวนอำเภอเมืองพิษณุโลกยามค่ำคืนครับบนสะพาน พระนเรศวรครับสะพานนเรศวร คือวัดนางพญาแล้วก็ส่วนที่มีงานนะครับ คนก็เที่ยวกันอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็แยกย้ายกันไป ก็ไป ท่องราตรีนะจังหวัดพิษณุโลกมีสถานที่มากมายเลย เป็นห้างท็อปแลนด์พลาซ่าครับเป็นห้างเก่าแก่ดั้งเดิมหลายสิบปีแล้ว ผมก็เคยเป็น พนักงานที่นี่ครับพนักงานขายฝ่ายไอทีชั้น3นะครับ ท็อปแลนด์เทคนิคอนนะครับเจ้าถิ่นท้าให้ลองเนี่ยเป็นลูกศิษย์มาแล้วที่ท็อปแลนด์พลาซ่าและท็อปแลนด์เทคนิคอนครับทั้งสาขาเพชรบูรณ์และพิษณุโลกครับผม มี KFC ด้วยนะครับ
ตอนนี้ให้กำลังใจเลยครับเลยตอนนี้ใจเนี่ยหลักสีต้องแดงต้องเขียวต้องขาวไม่รู้เลยตอนนี้เลยเปิดทางแล้วเริ่มเลยนะครับเพราะว่าเอ๊ะที่วางมาที่มันต้องทำแบบนั้นได้ รวมยาวสาวลึกถึงกันลึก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 เลยหาอะไรเข้าเอ๊ะ ไป กรรมการตัดสิน
ตรงนั้นมีปัญหาอะไรหรือไม่ที่จะยกเรือประธานสมเด็จพระสังฆราชลงน้ำทั้งสองลำซึ่งเป็นเรือเหล็กน้ำหนักครับ แล้วก็จะต้องกลับไปจอดที่ท่าน้ำหน้าโรงเรียนเฉลิมขวัญสวนชมน่านทางฝั่งตะวันออกครับช่วยไลน์แจ้งไปด้วยครับ ผมจะได้เสร็จภารกิจครับ ไปช่วย เทศบาลนะครับ ก็บอก50,000ถึงให้พูดทางคาเขาเลยนะครับ ทำเวลา
คือตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ ถึงวันที่ 21 พรุ่งนี้ก็ เรือจริงเรือยาว 30 ฝีพาย 50 ฝีพายมานะ วันนี้ก็เป็นแค่ 7 ฝีพายนะครับ ก็สนุกเป็นการลอง ล่องน้ำกันนะครับล่องน้ำแดงล่องน้ำน้ำเงิน พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวมาถ่าย ให้ชมอีกนะครับผมก็คือวันจริง 21 20 21 นะครับ เรือยาว 30 ฝีพาย คือ หน้าวิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ เรียบเลยนะครับ
กล้ามเนื้อมีเทคนิคและไม่มีมาแล้วถ้าไม่มีสมรรถภาพความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อ ยาวนานกว่าปกติ เพราะว่าเรา เอาไปเลยครับ เป็นที่ไทยสามเรือที่สองที่อยู่ตรงนั้นขอความร่วมมือครับเป็นเรือพิษณุโลกขอความเป็นเจ้า ถูกต้องไหมถูกต้องไหมเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบแปดนัดสุดท้ายเป็นรอบแปด ผมไม่ครับ ครับก็ตามนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับตอนนี้ มา 20 นาทีแล้วนะครับเราจะจบได้สวยงามไม่เกิน 17 นาฬิกาครับเราจะจบได้สวยงามของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช ที่ได้ช่วยยกเรือลงน้ำขอขอบคุณ กู้ภัยมิตรภาพมงคลธรรมจากเจ้าหน้าที่มาขับเรือให้ในวันนี้ ที่ตั้งขบวน เชิญถ้วยความสะดวกอยู่นะครับขอ
ของกินเพียบเลยนะครับ เจ้าถิ่นท้าให้ลองครับ ตอนนี้ก็เป็น3ฝีพาย7ฝีพาย แล้วก็วันจริงพรุ่งนี้ครับ30ฝีพาย อันนี้ก็ยาวตั้งแต่หน้าวัดมาถึงก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ก็คือสุดของกำแพงวัดนะครับ คือเดินกันยาวๆไปเลยเนาะ
พันพื้นบ้านผู้พันใจครับ มีโบราณ
เกาลัดนี่ขาประจำอยู่แล้วครับ ขนมเบื้อง ขนม ยิงปืนกันไหมครับ
คู่หาสวรรค์ก็สายไฟลงใต้ดินเรียบร้อย
จะเป็น signature เลยนะว่า หนุ่มๆสาวๆนักศึกษา มากันเป็นคู่ก็แบบ challenge กันก็คือท้าทายกันว่าใครจะปาได้แล้วก็ได้ตุ๊กตาให้สาวๆนะจ๊ะ เป็นท่าลงเรือนะครับเขาทำทางลาดเอียงไว้สำหรับ การแข่งเรือยาวแล้วก็การละเล่นทางน้ำนะครับ เจ้าถิ่นท้าให้ลองครับชีวิตแบบ360องศาครับประเพณีแข่งขันเรือยาวจังหวัดพิษณุโลกครับ นานแล้วครับตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ค่อยได้จัดกันแล้วก็มีประเด็นหลายๆเรื่องหลายๆราวปีนี้จังหวัดพิษณุโลกก็ได้จัดสมบูรณ์แบบเลยครับผม 17-21 นะครับยังทันนะครับ 20 21 นี่คือก็จะ เป็นแข่งเรือ 30 ฝีพาย 50 ฝีพายขึ้นนะครับ วันจริงครับ 20 21 ฝนตกเลยครับพี่น้อง นี่ก็คือวันที่ 19 ครับ ยามค่ำคืนครับ งานแข่งขันเรือยาวนะครับ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันจริงครับ วันนี้มันเผาหลอกมา 3 วันแล้วครับ ก็หมดกันไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชมกันทั้งวันเลยครับ 20 ถึง 21 กันยายนนะครับ เรือ 30 ฝีพาย 50 ฝีพายครับ ชิงถ้วยพระราชทานจ้า แต่ก่อนไปช่วยเรื่อง ตอนนั้นนะปามี่มาพวกอะไรอะ สนุก เพราะ YouTube ไม่ได้เล่นมาเกือบ 5 ปีแล้วอะ เสียดาย น่ากินเนาะ
น้องเห็นแล้วอยากหัวเราะ โอ้ ขอคนรูปหล่อ
เยอะแยะมากมาย โอ้โห กินไม่หมดครับ ชิมสุดหัวสุดหางเลย ไส้กรอกก็น่ากินนะครับ